สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ FanLakorn Thai ขอแนะนำนักแสดงในละครรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน 31 ศรัณย์นราประเสริฐกุลรับบทเป็นแทนไอ้ตาวความรักของยายจอมเหวี่ยง น้ำทิพย์จุงรัตตวิบูลย์รับบทเป็นเป็ดยายจอมเหวี่ยง ปดิธานปวิการรับบทเป็นทีคู่อริของยายจอมเหวี่ยง วรนิษฐ์ท้าวระวงศ์รับบทเป็นเบบีศัตรูหัวใจของยายจอมเหวี่ยง ปีเตอร์คอบได้เรนดันรับบทเป็นนุนคนรักเก่าของยายจอมเหวี่ยง ออลีตติยาสุนสกุลรับบทเป็นเปรมีเพื่อนร่วมงานสุดตาของยายจอมเหวี่ยง ธงชัยทองกันทมรับบทเป็นโจอีเพื่อนร่วมงานสุดตาของยายจอมเหวี่ยง ชนกันอภรสุทธินันท์รับบทเป็นโบ๊ทคู่กัดของยายจอมเหวี่ยง วัฒนะกันทรทิพย์รับบทเป็นพอเจตคู่แข่งของยายจอมเหวี่ยง ดารณีนุชประสุทธนาวินรับบทเป็นแม่เป๋าแม่ของยายจอมเหวี่ยง กลุดอัฐเสรีรับบทเป็นวรงค์เจ้านายของยายจอมเหวี่ยง ชนกวนันท์รักชีพรับบทเป็นนินีเพื่อนซีของยายจอมเหวี่ยง กีรติศักดิ์อุดมนาครับบทเป็นโตโตคู่กัดของยายจอมเหวี่ยง กรวิทย์สารสินรับบทเป็นตองสมุนศัตรูคู่แข่งยายจอมเหวี่ยง เบญจวรรณสุวรรณสุคมรับบทเป็นเข็มสมุนศัตรูคู่แข่งยายจอมเหวี่ยง รักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงเป็นเรื่องราวของแปดแสดงโดยบีน้ำทิพย์สาวเก่งผู้บางานมากจนทำให้เธอเผลอไม่แคร์ความรู้สึกคนรอบข้าง ความขลังงานของแปดดันทำให้ไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างเขาจนต้องตกที่นั่งลำบากโชคดีที่ได้เจอกับแทนแสดงโดยเน๋ง ศรัณย์ที่มาสมัครเป็นผู้ช่วยในบริษัทและควบหน้าที่บอดี้การ์ดให้กับแปดเมื่อความเวียงของสาวเจนเอกมาเจอกับความอบอุ่นของหนุ่มเจนไวที่ต่างมีอดีตเรื่องความรักความต่างขัวต่างวัยครั้งนี้ทั้งคู่จะเป็นรักสุดท้ายของกันและกันได้หรือไม่เส้นทางรักต่างวัยที่เจอมรสุมรอบด้านของทั้งคู่จะรอดหรือร่วงติดตามลมได้กันต่อได้ในละครรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน 31 FanLakorn Thai ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆของ FanLakorn Thai ที่ลงใน YouTube ทุกๆวันด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ